ย่อหน้าหนึ่งสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาตึงเครียดอีกครั้งหลังมีกระแสข่าวจากแหล่งความมั่นคงระบุว่าฝ่ายกัมพูชายังคงไม่ยุติความเคลื่อนไหวทางทหารและมีการปักหลักลับในพื้นที่ใกล้แนวชายแดนภูมะเขืออย่างต่อเนื่องแม้ก่อนหน้านี้จะมีสัญญาณการเจรจาและการลดระดับความรุนแรงแต่ข้อเท็จจริงในพื้นที่กลับสะท้อนภาพตรงกันข้ามการเคลื่อนกำลังแบบเงียบๆการเสริมยุทโธปกรณ์และการลาดตระเวนถี่ขึ้นทำให้ฝ่ายไทยต้องเพิ่มความระมัดระวังสูงสุดเนื่องจากภูมะเขือถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่มีทั้งความสำคัญทางภูมิประเทศและสัญลักษณ์ กักทางอธิปไตยความตึงเครียดที่สะสมมาอย่างยาวนานจึงพร้อมปะทุได้ทุกเมื่อหากมีชนวนเพียงเล็กน้อยย่อหน้าสองรายงานจากหน่วยข่าวกรองภาคสนามชี้ว่าการปักหลักลับของกำลังเขมรไม่ได้เป็นเพียงการตั้งรับตามปกติแต่มีลักษณะของการวางแผนเชิงรุกมีการจัดตั้งฐานย่อยการขุดคูเพลาะและการใช้ภูมิประเทศป่าเขาเพื่ออำพรางกำลังพลการเคลื่อนไหวลักษณะนี้สร้างแรงกดดันต่อฝ่ายไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะหมายถึงความเสี่ยงของการปะทะโดยไม่คาดคิดในขณะเดียวกันชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนเริ่มรับรู้ถึงความผิดปกติเสียงยานพาหนะทางทหารในเวลากลางคืนและการจำกัดพื้นที่เข้าออกบางจุดยิ่งตอกย้ำว่าความสงบที่เห็นอาจเป็นเพียงความเงียบก่อนพายุย่อหน้าสามภูมะเขือถูกมองว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเนื่องจากสามารถควบคุมเส้นทางเคลื่อนกำลังและการสังเกตการพื้นที่โดยรอบได้อย่างมีประสิทธิภาพหากฝ่ายใดครอบครองพื้นที่นี้จะได้เปรียบทั้งในเชิงยุทธวิธีและจิตวิทยานี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ฝ่ายกัมพูชาถูกจับตามองว่าอาจพยายามบุกตีคืนตามที่กระแสข่าวระบุด้านกองทัพไทยเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจมีการเสริมกำลังปรับแผนป้องกันและเพิ่มการซ้อมเผชิญเหตุเพื่อให้ ข้อสามารถตอบสนองได้ทันทีหากเกิดสถานการณ์ไม่คาดฝันย่อหน้าสี่บรรยากาศการปะทะตามแนวชายแดนในช่วงหลังจึงเต็มไปด้วยความระแวงและความตึงเครียดทหารทั้งสองฝ่ายต้องเผชิญหน้ากันในระยะใกล้มากขึ้นการสื่อสารผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่เหตุปะทะได้ทันทีผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงมองว่าปัญหาหลักไม่ใช่เพียงการเคลื่อนกำลังแต่คือความไม่ไว้วางใจที่ฝังรากลึกมานาน เมื่อทั้งสองฝ่ายต่างระแวดระวังและพร้อมตอบโต้สถานการณ์จึงเปราะบางอย่างยิ่งย่อหน้าห้าในมุมของฝ่ายไทยการปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดน เป็นภารกิจหลักหน่วยทหารที่ประจำการได้รับคำสั่งให้ใช้ความอดทนรอบคอบและยึดหลักสากลในการปฏิบัติแต่ขณะเดียวกันก็ต้องพร้อมป้องกันตนเองอย่างเต็มที่การเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการใช้เทคโนโลยีสอดแนมและการประสานงานระหว่างหน่วยต่างๆถูกยกระดับขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามฉวยโอกาสจากช่องว่างด้านความมั่นคงย่อหน้าหกผลกระทบจากสถานการณ์ตึงเครียดไม่ได้จำกัดอยู่แค่ทหารเท่านั้นชาวบ้านตามแนวชายแดนต้องใช้ชีวิตด้วยความกังวลการทำมาหากินบางอย่างถูกจำกัดโรงเรียนและชุมชนต้องเตรียมแผนรับมือเหตุฉุกเฉินความ ไม่แน่นอนนี้ส่งผลต่อสภาพจิตใจของประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หลายฝ่ายจึงเรียกร้องให้รัฐบาลทั้งสองประเทศหันมาให้ความสำคัญกับการสื่อสารและการลดความตึงเครียดมากกว่าการแสดงแสนยานุภาพย่อหน้าเจ็ดนักวิเคราะห์มองว่าการเคลื่อนไหวของกัมพูชาอาจมีปัจจัยทางการเมืองภายในเข้ามาเกี่ยวข้องการสร้างกระแสชาตินิยมหรือการเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลกเมื่อปัญหาชายแดนถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองความเสี่ยงของการเผชิญหน้าจึงเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่ากังวลเพราะการตัดสะ อินใจอาจไม่ได้ยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นศูนย์กลางย่อหน้าแปดแม้สถานการณ์จะดูร้อนแรงแต่ยังมีช่องทางของการทูตและกลไกระหว่างประเทศที่สามารถช่วยลดความตึงเครียดได้การใช้คณะกรรมการร่วมชายแดนการสังเกตการจากบุคคลที่สามและการยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศเป็นแนวทางที่หลายฝ่ายเสนอเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะที่อาจบานปลายจนควบคุมไม่ได้เพราะเมื่อเกิดความสูญเสียแล้วผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือประชาชนผู้บริสุทธิ์ย่อหน้าเก้าสำหรับกองทัพไทยการเตรียมพร้อมไม่ได้หมายถึงการแสวงหาความขัดแย้งแต่คือการป้องปรามไม่ให้ฝ่า ให้ใดละเมิดอธิปไตยการแสดงความพร้อมอย่างเหมาะสมอาจช่วยลดโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะตัดสินใจใช้กำลังในขณะเดียวกันการสื่อสารอย่างชัดเจนและโปร่งใสต่อสาธารณชนก็มีความสำคัญเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกหรือข่าวลือที่ซ้ำเติมสถานการณ์ย่อหน้าสิบท้ายที่สุดสถานการณ์เขมรไม่จบและกระแสการเตรียมบุกตีคืนภูมะเขือสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของสันติภาพตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนจำเป็นต้องอาศัยทั้งความเข้มแข็งด้านความมั่นคงและความจริงใจในการเจรจาหากทุกฝ่ายเลือกใช้สติปัญญาและยึดผลประโยชน์ ของประชาชนเป็นหลักความตึงเครียดที่เดือดอยู่ในวันนี้อาจคลี่คลายลงได้ก่อนจะกลายเป็นความสูญเสียที่ไม่มีใครต้องการ